ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ด หกพันหกโอ้เบิ่งได้รถ เก่าน้อง เดิมๆเลยเนี่ย โอ้ แห้งๆอยู่เลย
แม่นครับ
ไทยไทยข้างหน้าเพิ่งมานี่นะครับ
แม่นไปให้มาคือกันครับ
โอ้อันนี้รถเดิมรถบ้านเขาได้เลยครับรถเดิมรถบ้าน รถเดิมรถบ้าน ยางขางนี่เต็มเต็มอยู่ นั่นนะ พี ที โอ เอาสตาร์ทยกหางยกผ่านหนึ่งพวกมึงด้วยล่ะ โอ้ เบิ่งเขาจะยกหน้าครับ โอ้ ขึ้น เครื่องดีอยู่ครับ เกียร์ดี ต้องคนยกหาง อุปกรณ์ได้ด้านหน้าผ่านหลังนะครับ อินวอยไม่มีเอกสารเด้อ อินวอยไม่มีเอกสารคนไปไถมาได้เนี่ย คนไปยกไถมา เอาไปต่อรองกันได้นะครับ ขอโทษหาพี่ ราคาเปิดไว้อยู่ที่สองแสนสองหมื่นห้าพันบาท สองแสนสองหมื่นห้าพันบาท ตัวนี้ตัวนี้คือยังแบบหมกเติมน้ำมันเครื่องของมัน
ได้ครับ
โอ้หมกไอครับ เสียงแน่นๆเนี่ยเสียงเครื่องดีอยู่ โอ้ เครื่องหกพันหกตัวเต็มครับหกพันหกตัวเต็มเลย เบิ่งเกียร์มันดีอยู่คนไปใส่งานอยู่ผู้เฒ่าว่ายังไงขายดอก แต่ลูกเราจะขายรถมันหลายฮะ รถเต็มลานอยู่นะ ที่ตั้งจะอยู่บ้านสังกอนะครับ บ้านสังกอตำบลสังกอ จังหวัดอุดรธานี ติดต่อคุณจรเลยนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง สองแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับ
บ่ลงนี่ครับอาจารย์
เบอร์โทรใต้คลิปเลย
ปั๊มเพิ่มบ่ลงเลย
เนี่ยคุณยกค้างไว้บ่มีลงเด้ครับบ่มีตกเด้ ระบบให้ดีอยู่ นะขี่ไปรับรองบ่มียัน เครื่องดีเลยเครื่องดีเครื่องเต็ม ให้ได้หาอยู่จะยกออกไปใส่คีบก็ได้ ส่วนราคาต่อรองกันจังโทรมาคอคุยเอา อ่าโอเค โอเคครับ